สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรม Big Day เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์หรือสอบจ.เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2568 ที่บริเวณสนามกีฬาพญาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธาน เปิดกิจกรรม Big Day เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนางสาวนิรชาบัณฑิตชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ และพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป๊กทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์นายจักรพันธ์สุวรรณภักดีนายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์โดยมีนายฉลองฤทธิ์ศรีสูงเนินผู้อำนวยการสำนักงานการคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวรายงานและหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เทศบาลเมืองเทศบาลตำบล นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ลูกเสือกกต.เพื่อประชาธิปไตยประชาชนสื่อมวลชนต่างๆร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดกิจกรรม Big Day โค้งสุดท้ายขึ้น รณรงค์ประชาสัมพันธ์และร่วมขบวน เดินรณรงค์ในวันนี้จำนวน 600 คนและในแต่ละอำเภอก็ได้เดินรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เช่นกันเพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง และให้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่หน่วยเลือกตั้ง ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งใกล้บ้านท่านสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 359,543 คนหน่วยเลือกตั้ง 741 หน่วยโดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้รับบัตรเลือกตั้งจำนวน 1 ใบได้แก่บัตรสีม่วงเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นการ เดินรณรงค์นะครับให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งของจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นได้มาใช้สิทธิเลือกตั้งในส่วนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์หรือสจ.นะครับซึ่งก็จะมีการเดินรณรงค์ที่สนามกีฬาพิชัยนะครับจนกระทั่งไปถึงหอนาฬิกาเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มาใช้สิทธิเลือกตั้งนะครับในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับในการเลือกตั้งที่จะมีการเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ครับในส่วนของการรณรงค์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 23 เป็นต้นมาที่ผ่านมาเรามีการรณรงค์หลายอำเภอสำหรับวันนี้ก็จะมีการ เดินลงในส่วนของ 4-5 อำเภอนะครับเพราะว่าในการรณรงค์นั้นเราจะมีการเดินรณรงค์เรื่อยๆก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ครับวันนี้ทางสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ถือว่าได้เป็นเกียรติให้กับพี่น้องประชาชนถ้าได้มาใช้สิทธิเลือกตั้งครับผม
ประสิทธิ์ พึ่งสุข news24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน